เฮ้ย นี่คุณทำอะไรเมียผมเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเมียผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณรับผิดชอบไหม
ทำบุญทำทานให้คนพิการตาบอดด้วยเถอะนะคะคุณ
ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าฮะ ทำแบบนี้คนอื่นได้ไง
ทำบุญทำทานให้คนพิการตาบอดด้วยเถอะนะคะคุณ
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บท้องจังเลยค่ะ
เฮ้ยกี้ เจ็บมากไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ลูกเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าค่ะ กี้กลัวค่ะอาร์ต
แย่แล้ว แบบนี้ต้องรีบไปหาหมอนะเด็กอาจเป็นอันตรายก็ได้ไปไปเลย
นางกี้ ฉันต้องเปิดโปงแกให้ได้ว่าแกไม่ได้ท้องจริง
เออ อาร์ตคะ กี้ว่าเราไม่ต้องไปหาหมอแล้วล่ะค่ะ กี้ค่อยยังชั่วขึ้นแล้ว
เออแต่กี้ครับผมว่าคุณไปให้หมอตรวจสักหน่อยเถอะนะครับ
กี้บอกว่าไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรไงคะอาร์ต อีหนังน้ำวะ
คุณว่าอะไรนะครับ
อาร์ตคะ พอดีกี้เดินไม่ไหวแล้วอะค่ะ คุณช่วยเอารถมารับกี้ตรงนั้นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ แต่ว่า คุณยืนรอคนเดียวตรงนี้ไหวนะครับ
ค่ะไหวค่ะ เดี๋ยว อีนางน้ำว้า แกนี่เองที่ลอบทำร้ายลูกฉันอะ
ลูกเหรอ พูดออกมาได้เธอหลอกอาร์ตได้แต่เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกว่าความลับอะมันไม่มีในโลกยังไงล่ะคอยดูนะฉันจะบอกอาร์ตให้หมดเลย
จะไปฟ้องอาร์ตอย่างนั้นเหรอ แล้วคิดเหรอว่าอาร์ตจะเชื่อแก แกมันแค่ตัวอิจฉาที่เห็นเมียใหม่ท้องอะเลยทนไม่ไหวตั้งหากล่ะ อาร์ต โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
กี้
โอ๊ย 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 อาร์ตคะ ช่วยกี้ด้วยค่ะนางเมียเก่าของคุณอะมันแกล้งเป็นคนตาบอด มันจะทำให้กี้แท้งอะค่ะ พอกี้จับได้เนี่ย มันก็ตบกี้เจ็บไปหมดแล้วค่ะ
นี่น้ำวะ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะใจร้ายขนาดเนี้ย ผมเองก็ยอมรับว่าผมเลวที่ทำกี้ท้องอ่ะ แต่คุณก็ไม่ควรลงกับกี้หรือว่ากับเด็กในท้องแบบนี้หรอกนะ
คุณมันโง่อะโดนกี้หลอกมันยังไม่รู้ตัวอีก
อาร์ตคะ ดูสิคะนางเมียเก่าของคุณอะกำลังจะสร้างเรื่องใส่ร้ายกี้อะค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยมีลูกให้คุณไม่ได้อะ มันก็เลยอิจฉากี้อะค่ะ
คุณไปให้พ้นเลยนะน้ำวะ อย่ามายุ่งกับพวกเราอีก เราเลิกกันไปแล้วอ่ะก็ขอให้มันจบแค่นี้เถอะนะ
กี้ว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะนะคะอาร์ตกี้เจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะ
ผมว่าเรารีบขึ้นรถกันเถอะครับ
ผลตรวจที่มันเอาให้คุณดูอ่ะมันเป็นของปลอม มันจ้างคนมาปลอมเอกสารให้คุณดูไง
นี่คุณจะแต่งเรื่องอะไรอีกน้ำวะ
งั้นฉันขอถามคุณคำเดียว เมียคุณเนี่ย ไม่ยอมไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหม แต่ยืนยันว่าจะฝากท้องที่คลินิกแทน
นี่ คุณรู้ได้ไง
วันนั้นฉันไม่ค่อยสบายเลยแวะมาหาหมอที่คลินิก และพระเจ้าก็ไม่เข้าข้างคนผิดทำให้ฉันได้พบความจริง
นี่ค่ะเงินหนึ่งแสนคุณหมอช่วยทำผลตรวจปลอมให้ฉันหน่อยได้ไหมคะไม่งั้นอ่ะสามีฉันขอหย่าฉันแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณ มันผิดจรรยาบรรณแพทย์ แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
โถคุณหมอช่วยฉันหน่อยเถอะนะคะนะคะ
เสียใจด้วยนะคะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ คุณอยากได้ผลตรวจจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมทำให้คุณได้นะ แต่คุณต้องให้ผมเป็นแสนจริงๆนะ
โอเค ถ้าคุณทำได้อะฉันจะให้เงินสดคุณเดี๋ยวนี้เลย อาร์ตค่ะอาร์ตอย่าไปเชื่อมันนะคะมันใส่ร้ายกี้ค่ะอาร์ต
งั้นผมจะไปถามหมอที่คลินิก ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะ คุณโดนแน่น้ำว้า
ไม่ต้องเสียเวลาไปหรอกค่ะ เพราะฉันมีหลักฐานในมือถืออีกอย่าง
นี่มันอะไรกันเนี่ยกี้ คุณยัดลูกโป่งจริงๆเหรอไหนเอามาให้ผมดู
ไม่
นี่คุณ
อย่า
คุณ
อย่า
ออกมา นี่คุณ
คนนี้แหละครับที่ให้ผมปลอมเอกสาร
ตำรวจคะ จับเลยค่ะ
ไอ้หมอนี่แกเอาตำรวจมาจับฉันทำไมเนี่ย
ก็เธอแอบอ้างปลอมเอกสารว่ามาจากคลินิกฉันทำให้คลินิกฉันเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงยังไงล่ะ
คุณมีความผิดโทษฐานปลอมแปลงเอกสารทางการแพทย์ โทษของการปลอมแปลงเอกสารทั้งจำทั้งปรับ
นี่ไง ลูกของเธอ
อาร์ตคะช่วยเมียด้วยค่ะ
กี้ คุณเร็วมากคุณโกหกผมอะ เราเลิกกัน คุณไสหัวไปให้พ้นเลย
อาร์ต โอ๊ย โอ๊ยปล่อยนะอาร์ตอาร์ต
น้ำว้า ผมมันโง่เองอะ คุณให้อภัยผมได้ไหมอะ
คุณทำฉันเสียใจมากนะคะ คุณเลือกที่จะเชื่อผู้หญิงคนอื่นน่ะ ทำไมคุณไม่เชื่อฟังเมียคนนี้อะคะ
ผมขอโทษน้ำว้า ผมมันโง่อะ คุณยกโทษให้ผมได้ไหมอะ
ถ้าฉันไม่ยกโทษให้คุณน่ะ ฉันจะตามหาความจริงให้คุณทำไมล่ะคะ
น้ำว้า ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมอะ ผมยอมรับว่าผมมันโง่ แต่ผมจะไม่โง่ซ้ำสองอีกแน่นอนอะ ต่อไปผมจะเชื่อฟังคุณ ผมจะไม่ให้ใครมาทำให้เราสองคนทะเลาะกันอีกแล้ว ผมขอโทษนะน้ำว้า